สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาเบิ่งพวกเจ้าว่าหมากอิหยังผู้ใดฮู้ตอบแน่ สวัสดีทุกๆท่าน Good afternoon everyone. It is a fruit the cake keep in the foreign is my mama friend. She bring for me want to make salad. Have sweet and sour a little bit. สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองไทยอันนี้เขาเอิ้นหมากหยังเพิ่นฮู้บ่พี่น้อง อันนี้หมากกินใครเคยกินอันนี้พันหน่อยตำสิตำแซ่บๆซุเบิ่งค่ะอันนี้มันสิออกฝาดหวานๆแซ่บอันดับแรกเฮาก็สิมาตำบักพริกใส่กระเทียมหลายสิหอมแล้วแต่ผู้มักเนาะสาวไทบ้านใส่กระเทียมหลายตำพริกเสร็จแล้วพี่น้องเฮาสิมาตำบักเกดปาดบักเขือขึ้นใส่พี่น้องสิแซ่บขึ้นก่อนมะเขือเทศมะเขือตามด้วยปูดอง ปูดองพี่น้องแซ่บมันจะแซ่บบ่นี่กระปูพี่น้องเจ้าเห็นบ่ตำกินซิมันเนาะมันแซ่บด้วย ตำเสร็จแล้วพี่น้องมากิน ตำบักเกน ตำบักเกนแซ่บๆ ตำบักเกนใส่อีกระปู มันสิออกฝาดๆ เฮาก็ใส่บักนาวนำ เพราะอย่ามันเปรี้ยว คล้ายๆ ตำกล้วยธานีแหละพี่น้อง ผู้ใดเคยกิน เด็กน้อยสมัยใหม่คือสิบ่รู้จักบักเกน มา มันนอกแม่ ฮ้อน ตักให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินข้างใน มากินหน่อย โม่เมื่อละ เนื้อข้าวเหนียวก็แซ่บ ลงกับบักนาวใส่นำ แซ่บอยู่พี่น้องมา ส้มๆ ฝาดๆ คล้ายๆ ตำกล้วยธานี มันสิมีในฮะ เก็บแข้ว โอ้ย ยำในเจ็บแข้วพี่น้อง กินกับใบบักนาวก็ได้ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแล้วสิเป็นลม ฮ้อนโพด ฮ้อนโพ เคี้ยวเม็ดมันแข็งอยู่ ในมัน มาพี่น้อง ต่อ ตำใส่กระปูดอง หน้าก็สิบวมๆ พี่น้อง ฮ้อน อย่าว่าเด้อ ชีวิตบ้านๆ เนาะ ก็บ่ได้แต่งหน้าทาปาก ก็แต่งเป็นช่วงเทศกาล มันฮ้อน มันแต่งแล้วมันก็เหงื่อออกพี่น้อง เหงื่อออกแล้วก็เหนียว ก็หนหวยเนาะ ตำบักเกน โอ้ย เจ้าลูกชายเฮา <coughs> ลูกชายเฮานะ ใส่บักนาว ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ฝาดๆ กินกับข้าวก็ได้พี่น้อง ใช่ ถ้าตำหุ่งอะ ไปแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปเนาะ แซ่บๆ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ